สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ พี่น้องวัดอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็มี สามเณรนะครับ มารอกราบหลวงตานะครับ สามเณรนะครับ พี่น้อง บวชได้3 พรรษาครับพี่น้อง ก็พี่น้องเราจะหนาเป็นบางจุดนะครับ บางจุดก็จะเว้นห่างนะครับ
โอ้โหนั่งรอกันตลอดเส้นทางจริงๆ โอ้โหเมื่อกี้นี้มีเสียงตะโกนมาข้างหลังไมค์นะฮะบอกรอตั้งแต่ 7:30 แล้ว สุดยอดจริงๆ กลางครับตั้งคันครับ
มีคนท้องนะครับพี่น้อง ก็จะมีทีมงานด้านหลังนะครับ ได้นำ นมนำขนมนะครับ ให้กับคนท้องนะครับ ให้เด็กเลยครับพี่
และอีกประมาณ บริเวณหน้าหมู่บ้านนวโชตินะ
ถ้าท่านเคาะหัวให้เด็กๆเก็บหัวว่างั้นครับพี่น้อง
ที่เลยหมู่บ้านนวโชติไปก็ขอให้รอกันสักนิดก่อน
สาธุครับสาธุครับ ตอนนี้จะผ่านห้วยเกียง2นะครับพี่น้อง
และด้านหน้านี้ก็มานั่งรอกันถวายดอกไม้นะฮะขนมนมยาเวชภัณฑ์ต่างๆมีครบกันจริงๆจะมีธูปเทียนดอกไม้สะอาด
เปิดไฟเปิดทางเปิดแสงสว่างเจ้า
โอ้อนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะ
ขอน้ำมนต์ไปผมตีเจ้าหลวงตา
สาธุเอาเป็นน้ำมงคลเลยครับ
หลวงตาน้อมส่งหลวงตานะเจ้า
เป็นพระบรรยากาศที่ มีบุญจริงๆฮะท่านผู้ชม ถวายนะครับ ถวายนะครับ ท่านก็พาลูกหลานมานะฮะ นั่งรอกราบไหว้แม่
สาธุครับสาธุครับ
หน้าหลวงตาอยู่แล้วเนาะ
นี่ก็คนท้องนะครับพี่น้อง
สาธุฮะแม่นำดอกบัวมาถวายนะคนท้องมาต่างหากนะฮะเดี๋ยวนำนมขนมให้นะฮะหลวงตาสั่งแล้ว กู้ภัยสยามก็หยิบนมไปให้กันเอาไปอีกที่
นี่นะครับก็ นำ ทีมงานกู้ภัยนะครับ ก็ได้ทีมนำน้ำนำนมนำขนมนะครับ ให้แก่คนท้องนะครับ นี่นะครับก็จะ
นำมา
เว้นห่างเป็นช่วงประมาณนี้นะครับ พี่น้องก็จะมีพี่น้องเราด้านหน้าอีกนะครับ ก็จะอยู่เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ พี่น้องเราจะนั่งรอ เป็นช่วงนะครับบางช่วงก็หนาแน่นนะครับ ช่วงก็หนาแน่นบางช่วงก็ ห่างๆนะครับ เหมือนกับจุดนี้นะครับนี่ที่
ไลฟ์ของเพจ
ห่างๆนะครับ
ต้องถอยหลังนำเสนอเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นนะฮะ
นี่นะครับ ก็จะเป็นช่วงๆนะครับ
ชั่วโมงต่อชั่วโมงกันเลย ตอนนี้ก็มีการทำงานทำสอบถามเยอะเลย
สาธุครับสาธุครับ
ถวายครับ ถวายของครับ ยก ถวายไว้นะครับถวายไว้
สาธุครับสาธุครับ สาธุกับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้แดดร้อนมากนะครับ พี่น้องเราก็ ตั้งหน้าตั้งตานะครับ ได้ทำบุญกันนะครับ
ได้ไปแล้ว ความศรัทธาในพระพุทธศาสนา จับของถวายครับ ยินดีนะฮะที่คนมานำ
สาธุครับสาธุครับ
โมทนา
ครับสาธุครับสาธุครับ
มานั่งจอดรถรอนะครับ แล้วก็นำดอกไม้มาถวายหลวงตา
ครับสาธุครับ
คนก็มาขอให้หลวงตาสุขภาพแข็งแรง ต้องบอกเลยว่าหลวงตาสุขภาพแข็งแรงจริงๆ ผมเนี่ยเป็นคนที่สุขภาพร่างกาย ตอนช่วงเช้ามืดแล้วก็ช่วงเย็นนะ
สาธุครับสาธุครับ
เข้าจำวัดแล้วเนี่ยนะฮะท่านฉันน้ำเสร็จแล้วก่อนที่ท่านจะ
เจอ
ให้ญาติโยมเนี่ย
มองไปเจอตาจันอยู่ด้านหน้านะครับพี่น้องนี่
ถวายสิ่งของไปสนทนาธรรมกับท่านเนาะผมก็จะตรวจร่างกายท่าน เนี่ยตาจันก็มาแล้ว ตาจันก็มาบอกว่าอีกนิดเดียวถึง
อีกประมาณกี่โล
ครึ่งกิโล
แล้ว
อีกครึ่งกิโลถึงเป็นวัดหรือเป็นอะไร
เป็นบ้านจัดสรร
อีกครึ่งกิโลถึงบ้านจัดสรรนะครับ พี่น้องลุงจันทร์ก็บอกนะครับ จะพักเที่ยงที่นั่นนะครับ เอารถไปจอดไว้ตรงไหนนะ
นั่นแหละ
ฮะ
ไหนนั่น
อ๋อในนั้นเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาลุงจันทร์เลยเนี่ย
<laughs> ไปทีวีไป
ไปแอบ ไม่ใช่ไปแอบ
นอนล่ะ
นัดสาวที่ไหนหรือเปล่านี่โอ
โอ้ยมีสาวก็ดีตั้ว
<laughs> เอาพี่น้อง
มีสาวก็ดีตัว
ลุงจันทร์ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นหนวดเลย ตอนนี้นะครับ เอามอไซค์มา
เอาไปจอด6 กิโลแก้ตอนเช้า6
ฮะ
กิโลแล้วเดินมา
อ๋อ
แล้วไปอีก
เอาไปจอดรอ6 กิโลแล้วเดินมานะครับ แล้วก็เดินกลับไปเอารถมอไซค์ นี่นะครับรถเข็น สิ่งของที่นำไปเพื่อ เด็กคนท้องคนพิการนะครับ บรรยากาศร้อนมากครับ
นอน
ครับบรรยากาศร้อนมากๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ